ซีนหนึ่ง เทคหนึ่ง วิเคราะห์ลาวโค้งสุดท้าย งวดประจำวันจันทร์ที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกสาม Action สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็เสาร์อาทิตย์ไปพักผ่อนกันที่ไหนบ้างเอ่ย อ่า ก็ผมนะฮะพักผ่อนยาวท่านผู้ชม <laughs> แลจะเหนื่อยๆนะฮะ ก็หลายๆท่านนะครับ ก็ได้พักผ่อนสมองเนาะ พี่ๆบางท่านก็อยากให้มีเสาร์อาทิตย์นะครับ ตลอดเลยเนาะ ไม่ต้องมีวันจันทร์ถึงศุกร์นะ <laughs> บางท่านก็อยากให้มีจันทร์ถึงศุกร์ตลอดนะครับ ไม่อยากมีเสาร์อาทิตย์นะครับ พี่ๆบางท่านชอบทำงานนะครับ ไม่ชอบพักผ่อนแหวก็ว่าไป <laughs> ก็ทุกๆคนนะครับ อยากทำงานนะฮะ ก็ต้องมีอยากพักกันบ้างครับ แต่ผมนะครับไม่เคยพักสักวันนะ มาทำมาพูดคุยกับพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยทุกท่าน ถามว่าบางครั้งเนี่ยเบื่อไหม ก็เบื่อนะ บางครั้งแบบไม่อยากจะทำวิดีโอง่วงนอนเพลีย อยากจะแบบนอนอยู่เฉยๆ ใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างครับ แต่ก็ไม่ใช่อัมพาตนะ <laughs> ก็แบบอยากจะนอนเฉยๆนะฮะ ช่วงนี้ก็นอนหลับบ้างไม่หลับบ้างครับ พยายามหลับเวลาหลับก็ตื่นสายครับ มีข้อมูลดีๆ มีข้อมูลแบบว่าเอ่อที่วิเคราะห์มาดีๆแล้วเนี่ย ก็จะมานำลงให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมกันเป็นเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกคลิปกันเลยนะฮะ หลายๆท่านก็เป็น เอฟ ซี ใหม่นะครับ บางท่านก็เป็น เอฟ ซี เก่าก็ต้องกราบขอบคุณมากๆนะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมช่องผมนะครับ ช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ หรือว่าน้องบูมนะฮะ พยายามทำเต็มที่ทุกคลิปครับ พยายามวิเคราะห์คำนวณออกมาให้ดีที่สุดนะครับ ไม่มีคลิปไหนเลยนะครับ ที่ผมทำแล้วลงให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ จะตั้งใจเสมอนะครับ เหมือนกันครับ พี่ๆท่านผู้ชมจงตั้งใจใช้ชีวิตนะครับ ให้มีความสุข อ่า แล้วก็มีขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยนะฮะ จะทำให้ท่านผู้ชมก็จะดีทุกท่านนะครับ ที่สำคัญออกพรรษากันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ทำบุญตักบาตรนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ เหมือนผมนะฮะ ช่วงนี้ก็ชีวิต อ่า ลุ่มๆดอนๆ <laughs> จะสำเร็จ เอ่อ แหล่ไม่สำเร็จแหล่นะท่านผู้ชมก็ยังมีอะไรติดขัดอยู่บ้างครับ บุญเราอาจจะยังไม่ถึง บุญเราอาจจะน้อยนะฮะ เราก็ต้องคิดอย่างนี้นะ เราอย่าจงท้อแท้กับชีวิตนะครับ เราอย่าจงหมดหวังกับชีวิตครับ หลายๆท่านนะฮะ หมดหวังกับชีวิต ถามว่าทำไมครับ คืออยู่ที่จิตใจของเรานะฮะ ถ้าจิตใจเราสู้ต่อไปเนี่ย ทำอะไรเราก็สู้ได้ครับ ความสำเร็จนะครับ มันไม่ได้เกิดกับทุกคนนะฮะ อ่า แต่ความสำเร็จเนี่ย มันเกิดกับคนที่ไม่ยอมแพ้เท่านั้น คนที่จะสู้ต่อไปฮะ อ่า ท่านผู้ชมเคยเห็นคนจีนทำไมที่เขามา เอ่อ เสื่อผืนหมอนใบนะครับเขาก็มาเป็นลูกจ้างคนไทยเรานะฮะ มาเป็นจนเขาทำเขามองแบบหัวเขาเป็นการค้าเขามองธุรกิจจนเขาเติบโตนะฮะ เนี่ยครับอยากอยากให้ท่านผู้ชมมองเป็นเป็นไอเดียนะ ถามว่าทุกวันนี้อาจจะคิดแบบนั้นไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็เอาความคิดเขามาใส่นะครับอย่างผมเนี่ยผมคนนึงนะฮะชอบเอาความคิดแบบคน เอ่อคนที่เขาแบบอ่ะถ้าพูดไปก็คนรวยนะฮะคือแบบเวลาเงี้ยเขาทำยังไงเขาถึงสำเร็จนะครับคนที่สำเร็จแล้วดีกว่าครับเราจะไม่บอกรวยหรือจนนะเราจะมองว่าคนที่เขาสำเร็จแล้วเนี่ยเขาทำยังไงผมก็ทำตามเขาครับ อาจจะไม่สำเร็จในวันนี้นะฮะแต่อย่างน้อยเราได้ครึ่งหนึ่งแห่งความสำเร็จเราก็จงภาคภูมิใจแล้วนะครับแล้วอย่าลืมคนที่อยู่กับเรานะครับตอนที่เรายังไม่สำเร็จนะเราจงอย่ายืม <laughs> จงอย่ายืมตังเขาไม่ใช่จงอย่าลืมเขานะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะวันนี้ถามว่าพูดคุยเพราะอะไรก็ไม่ได้พูดคุยมาหลายหลายวิดีโอแล้วเนาะหลายคลิปแล้วนะฮะก็มาพูดแล้วก็ไปนะครับแต่ก็มีโอกาสได้พูดได้ทักทายกันนะครับบางท่าน อ่าก็ทำแต่ละอาชีพบางท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะฮะอย่างเอ่อมีพี่อยู่ท่านหนึ่งนะ พี่เขาขายกระบับไก่นะฮะอยู่เอ่อ อยู่พัทยานะฮะกระบับไก่วัดธรรมนะผมก็ไปกินร้านพี่เขาบ่อยนะเห็นพี่เขามาคอมเมนต์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ติดตามแล้วก็เชื่อมั่นผมนะคลิปนี้ไม่รู้พี่เขามาดูหรือเปล่า <laughs> อ่าผมเออกินประจำนะฮะถือว่าอร่อยนะ อ่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่ากระบับไก่คืออะไรนะฮะก็ลองไปศึกษาดูในเอ่ออินเทอร์เน็ตดูนะฮะว่ากระบับไก่คืออะไรบางจังหวัดอาจจะยังไม่มีบางจังหวัดอาจจะมีแล้วนะฮะ โอเคครับเราก็พูดคุยเรื่อยเปื่อยกันมามากมายแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามกันไว้นะครับ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะฮะ ท่านใดอยากเห็นคลิปของกระผมก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเข้ามาสิบเอ็ดงวดติด คุณเชื่อหรือไม่ <laughs> ถ้าไม่เชื่อลองไปไล่ดูคลิปย้อนหลังดูนะฮะว่าสิบเอ็ดงวดติดจริงหรือเปล่าครับ อ่ะเรามาดูผลกันนะฮะคือเสียดายนะผมกันแปดศูนย์กับแปดเจ็ดนะออกแปดแปด ผล งวดที่ผ่านมานะครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะ อ่าหกสามนะครับ ออกแปดสี่เก้า แปดแปดครับ นะขอไป <laughs> อ่าแปดแปดนะฮะ ผมให้สี่เม็ดเดียวนะครับไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะฮะเสียดายครับท่านผู้ชมตัวกันแปดศูนย์แปดแปด ไม่แปดศูนย์แปดเจ็ดออกแปดแปดอืมแต่ไม่เป็นไรครับก็มาสี่ก็มาวิ่งแล้วก็รูดแล้วนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับขอแสดงความยินดีกันด้วยครับสำหรับสิบเอ็ดงวดติดนะฮะเรามาดูค่างวดเนี้ยจะเข้าหรือเปล่าแต่ก็ทำเต็มที่นะฮะเข้าไม่เข้ามีเข้ามีหลุดครับท่านผู้ชมอย่ามั่นใจมากนะครับผมทำเต็มที่ทุกคลิปนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะว่า บางท่านอาจจะมองว่าผมวิเคราะห์ลงไปเนี่ยผมได้เสี่ยงโชคป่ะผมไม่เสี่ยงโชคนะฮะเพราะว่าถ้าผมเสี่ยงโชคนะครับท่านผู้ชมก็จะไม่เข้านะเลขจะไม่เดินนะฮะอ่านี่นะครับ ผมเลยลงแนวทางลงข้อมูลให้พี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยนำไปซื้อสลากกินแบ่งลาวเท่านั้นนะครับโอเคครับเรามาดูผลกันเลยฮะ แปดสี่เก้าครับแปดแปดฮะ จากการวิเคราะห์ผมให้สี่เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชมมาสี่นะ วิ่งรูทมานะฮะ อ่ะเรามาดูกันครับวันที่ ห้านะครับวันจันทร์นะตุลาคมนะครับ สองห้าหกสาม ลาวโค้งสุดท้ายครับ ออกรอบเวลาอะไรครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะ จากการวิเคราะห์วันนี้หลายๆท่านก็บอกว่าน้องบูมให้เลขอะไรเอ่ย ผมให้หกเม็ดเดียวครับงวดนี้นะฮะชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับหกห้า หกสามปิดท้ายด้วยหกสองนะฮะนี่คือชุดแรกนะครับ ต่อมานะครับ ห้าศูนย์ ห้าแปด ปิดท้ายด้วยห้าเก้าครับนี่คือชุดที่สองนะฮะแล้วก็ชุดสุดท้ายจะเป็นอะไรเอ่ยครับ หก สี่นะฮะ ปิดท้ายด้วยหกเจ็ดครับ นี่คือชุดแปดตัวนะครับของลาวโค้งสุดท้ายนะฮะเรามาดูสามตัวกันต่อไม่รอช้าเราจะ เก้าหก ห้า เก้าหกสาม ปิดท้ายด้วยเก้าหกสองนะครับหลักร้อยให้เก้าตัวเด่นให้หก การวิเคราะห์นะครับลาวโค้งสุดท้ายนะฮะวันที่ห้าตุลาคมสองห้าหกสามก็จบลงไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านขอให้โชคดีนะฮะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ